เราต้องเปิด
ทำไมหมามีเปิดไม่เป็นเลย
ใช่
แกะตรงไหนอะ
แต่ ตรงไหน
นี่ไงลูกถอดออกมาแบบนี้นะ
ใช่
อ่ะค่อยๆนะเดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขาหล่น
อย่าให้หล่น
ใช่เดี๋ยวอย่าเพิ่งเปิดตรงนี้ค่ะ
เปิดตรงนี้เหรอ
พี่เคนตะทำอะไรคะ
ที่ไหนคะ นี่ดึงดึงดึงแบบนี้ค่ะดึงแบบนี้ค่ะ อ่าช่วยมามีเก็บออกมา ว้าวเอาวางเอาวางเฉยๆนะ
อันนี้อะไรอ่ะ
อันนี้ขนมปังไงคะ
ขนมไม่ใช่ มันคือขนม
โอ้ย มันคือขนมเหรอ
หนูอยากแกะ
อืม
หนูจะกินอันนี้
อุ้ย
ได้เลย
เราจะกินเลยเหรอ
ใช่
อืม อืม
อันนี้แกะให้
แป๊บนึง
หนูอยากกิน เฮ้ย
ว้าวอ่ะอันนี้วางไว้ตรงนี้ค่ะเนื้อสัตว์วางไว้ฝั่งนี้นะคะ
ใช่ เอาวางไว้ตรงนี้
อ่ะ
มันแกะไม่ได้อ่ะ
เออ โอ้ยโหจะกินก่อนเลยล่ะ โอ้ย
กินก่อนไม่ได้นะคะลูก